เคยมีความรู้สึกอย่างนี้หรือไม่ ใจน่ะเป็นของเรา แต่ว่าเขาแค่ผู้อาศัย หรือบางครั้งใจน่ะเป็นของเขา แต่เราน่ะเป็นผู้อาศัย ฉะนั้นเมื่อเราไปอยู่กับใคร อาศัยใจใครพึ่งพาอาศัย ก็เหมือนไปอยู่ใต้ชายคาหลังคาใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลรักษา หรือว่า เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือก็พึ่งป่านะเรือต้องมีน้ำเรือถึงอยู่ได้ ถ้าเรือไม่มีน้ำเรือก็อาจจะเกยตื้นเกยฝั่งเสือก็ต้องอยู่ในป่าอาศัยป่าเป็นบ้านนะก็ไม่ต่างอะไรกับใจมนุษย์นะใจเรานี้เป็นที่พึ่งพาของคนอื่น เป็นการเกื้อกูล ก่อความรักใคร่ความสมานกระฉันท์สามัคคีกันรักกันอย่างนี้แหละคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเขาเรียกว่า ใจน่ะเป็นของเราเขาแค่ผู้อาศัยหรือว่าใจน่ะเป็นของเขาแต่เราเป็นผู้อาศัยธรรมะเพื่อชีวิตอย่าไปคิดอะไรมากนะตอกใจใส่ธรรมล้างใจใส่ธรรมตอกมันเข้าไป โชโชโชปักเข้าให้ปักเข้าให้ปักเข้าให้แล้วก็จะเข้าใจเองอาตมาภาพก็ขอเจริญพร